สวัสดีครับ วันนี้แต่งชุดสีดำนะครับ จะไปงานศพ วันนี้จะมาพามาดูนะครับ การจุดไฟในบ้านนะครับ โดยใช้ฟืนนะครับ ไม่ให้ลุกลุกลามไปทั่วนะครับ หรือไหม้ไปทั่วนะครับทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มียายแกนั่งเพ่งอยู่นี่นะครับ <laughs> วิธีนะครับ นี่ เอาดินนะครับ มารองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นนะครับ หนาๆหน่อยนะครับนี่
รู้ว่ามันเกะกะ
ไม้อันไหนว่ามันประเด็
เพื่อไม่ให้ไฟร้อนลงพื้นครับ ต้องใช้ดินหนาๆนะครับนี่ แล้วก็ทำกำแพงล้อมนะครับนี่คือเอาก้อนดินเลย ก้อนดินนี่แหละครับ ดีที่สุด ถ้าก้อนหินมันจะร้อนนะครับ นี่ล้อมไว้ไม่ให้ เพลิงนะครับ ลามออกข้างนอกนะครับ ติดเขาก็จะหักอยู่ข้างในนะครับนี่ครับ วิธีการง่าย ๆนะครับ ช่วงหน้าหนาว อันนี้เรามาสาธิตให้ดูนะครับ บนต้นไม้นะครับที่ เราไปนอนบนต้นไม้เราก็ทำได้นะครับ คือเอาดินขึ้นไปทำแบบนี้เลย
บน
ที่จริงก็รองใบไม้ด้วยก็ได้นะครับ
ไม้
ข้างล่างนะครับ ใบไม้แล้วก็ นี่ได้ได้ใบไม้ใหญ่ๆยิ่งดีนะครับ พวกใบอะไรนะใหญ่ๆใบสักใช่ไหม
มันจะมารองเอาทำไมมันก็ไม่
ใบสัก ใบกล้วยใบตาลรองแล้วก็ข้างบนก็ทับด้วยดินนะครับ
ก็ก็
นี่นะครับ วิธีการ ถ้าจะให้ได้บรรยากาศหน่อยครับ ก็
เราจะได้ไม่ต้องพิงออกไปนอกบ้านไงบรรยากาศในบ้าน
ปิดไฟนี่ครับ โอ้ยไฟเสียก็ปิดสวิตช์ทำไมเนี่ย <laughs> ต้องถอดปลั๊ก ปุ๊บ
เนี่ยบรรยากาศ
นี่ครับ
อ๋อ ปวดท้องแล้วไม่เป็นอะไร
ดีอ่ะ
ปูปูเสือแล้วก็ที่นอนปูนอนผิงไฟได้เลยครับ อุ่นทั้งคืน ยันหว่าง
กูไม่ปวดนะ มันไม่ปวด
ลองเอาไปใช้กันนะครับ สูตรนี้ช่วงหน้าหนาว โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปสั้นๆนะครับ